ไหนไหน แม่พามาดูสาวน้อยทองอ้นของเราค่ะ แอบนอนอยู่ตรงนี้คนเดียว ทองอ้นนอนอยู่คนเดียวเหรอลูก ฮะ เขาจะนอนตรงนี้อยู่คนเดียวค่ะส่วนพี่ๆน้องๆจะพากันไปอุ้ยจะพากันไปนอนเฝ้ารอแม่ที่ประตูพอดีแม่ทำงาน แม่ทำงานแม่ก็เลิกงานตอนสี่ทุ่ม แล้วก็พากันไปไปนั่งไปนอนกันอยู่ที่ประตูดูนะคะ พอแม่เข้าบ้านมาก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ เยียวยาวเยียวยาว อ๋อพวกหนูมารอแม่เหรอลูก รอแม่เมื่อไหร่แม่จะทำงานเสร็จสักทีนะพวกหนูคิดถึงแม่แล้วใช่ไหม เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้กันทุกวันบ้านเรา ลูกๆก็จะพากันมาเฝ้ารอบางทีเขาได้ยินเสียงแม่เขาก็จะร้องค่ะ ร้องเรียกแม่เอ๊ะทองหยิบลูกไม่แกล้งพี่เขานะ เนี่ยค่ะ ทองอ้นล่ะลูกไหนไหนทองอ้นมาหาแม่มา อ๋อ ทองอ้นก็มานอนรอตรงนี้ใช่ไหมลูกหืม ทองอ้นก็มารอแม่เหมือนกันใช่ไหมลูกรอแม่เหมือนกัน น้องอยู่บ้านนี้เหมือนอยู่มานานเลยค่ะ ทำตัวเหมือนอยู่บ้านนี้นานเลยอ่ะแล้วก็ไม่มี ไม่มีเรียกร้องที่จะออกไปนอกบ้านเลยค่ะ น้องไม่มีไม่มีที่จะไปอยู่ตรงหน้าประตูที่อยากจะออกเลย มีแต่อยู่ในบ้านมุมตรงโน้นตรงนี้ แล้วพี่ๆเพื่อนๆก็ยังไม่มีใครเล่นด้วย เขาก็เลยอยู่ของเขาคนเดียวอยู่มุมโน้นมุมนี้ นะลูกนะ เดี๋ยวก็มีเพื่อนนะลูกนะ เออเดี๋ยวทองอ้นก็มีเพื่อน พี่ทองจันหอมน้องอ่ะลูกมาพี่ทองจันหอมน้อง ทองจันหอมน้องนะลูกนะแต่ทองจันเล่นกับน้องด้วยนะ รู้ไหมลูกสาวน้อยแม่เนี่ย สาวเสียงหวานของเรา มามาลงมาเล่นมาลูกมา อ่ะแล้วสองสาวนี่นะลูก ฮะ ใครจะไปคิดเนาะ ใครจะไปคิดว่าหนูจะมีบ้านอยู่แม่ หนูไม่คิดไม่ฝันเลย หนูมีบ้านอยู่แล้วหนูไม่อยากจะออกไปไหนเลยเมื่อกี้หอมกันกับพี่ทองหยดนะคะ คิดว่าไม่นานน่าจะเข้ากันได้ค่ะน่าจะได้เล่นด้วยกัน แต่ละคนของเรา พี่ทองแท้ ทองเติม ทองหยอดทองคูณ นี่ค่ะทองหยด ทองมีทองก้อน ทองมณีทองทวี อยู่กันครบค่ะ พากันมานอนนอนเฝ้ารอ นอนเฝ้ารอกัน ทองคูณเป็นยังไงบ้างลูก ฮะทองคูณเป็นยังไงบ้างลูก เอฟ ซี เป็นห่วงทองคูณ วันนี้แม่กิ่งเอายาให้น้องกินแล้วนะคะทองคูณ อ่ะพี่ทองแท่งพี่ทองแท่งแต่งตัวให้น้องเหรอลูก ฮะ พี่ทองแท่งแต่งตัวให้น้องเมื่อกี้แต่งตัวให้ทองทวีค่ะ อุโมงค์ยักษ์ของเรานี่น่าจะได้ใช้นานอยู่ค่ะ น่าจะได้ใช้นาน เพราะว่ากระดาษมันแข็ง อาจ๋าจ๋าได้ยินไหมคะอุ้ย ทอง สาวเสียงหวาน สาวเสียงหวานอ้อนแม่ เด็กๆเล่นกันเบาๆนะคะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย เดินไปกินอาหารแล้วก็เดินกลับมาแล้วค่ะ ทองอ้นของเรา เอ๊ะทองอ้นทำไมเดินอย่างนั้นน่ะลูกทำไมหนูเดินเหมือนหนูเจ็บขาเลยฮะไปทำอะไรมา ไหนลองเดินให้แม่ดูอีกทีสิ เดินให้แม่ดูอีกทีสิลูกทองอ้น ไหนลูกเดินเดินให้แม่ดูหน่อยเร็ว เร็วๆเดินให้แม่ดูหน่อยขาหนูเป็นไรลูก ฮะ แม่เห็นแม่กิ่งเห็นน้องแล้วน่าสงสารมากค่ะ ดูน้องแบบเรียบร้อยอ้อยส้อยอยู่เป็นมากเลยน่าสงสารมากๆ เด็กน้อยอยู่เป็นค่ะ ถ้าแม่กิ่งไม่ ไม่ถือน้องมานี่แม่กิ่งคงรู้สึกผิด คงรู้สึกผิดมากเลยค่ะที่ถ้าไม่ได้ถือน้องมาด้วย โชคดีที่แม่ได้ถือน้องติดมือมาด้วย เออจริง แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าน้องเดินอย่างนั้นเองหรือว่าน้องเจ็บขา แต่ดูดูอีกทีหนึ่งมันจะเดินอย่างนั้นเองค่ะ มันจะเดินลักษณะนั้นเอง มาลูกมา มาหาแม่มา มาหาแม่นะลูกนะ เพราะเขาเขาเดินเหมือนกับว่าขาหลังเขาจะไม่ค่อยยกค่ะ เขาเดินขาหลังไม่ยก ทั้งสองขาเลยจะเดินแบบขาลากๆไป น่าจะไม่ไม่นานน่าจะกลมกลืนกันได้แล้วค่ะน่าจะกลมกลืนกัน พี่ๆเขาเริ่มเริ่มชินแล้วเริ่มอยู่กับน้องได้แล้ว น้องก็เข้ามารวมกลุ่มกับพี่ๆอย่างนี้ค่ะ เลี้ยงง่ายมากเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากค่ะ น่ารักสุดๆเลยลูกหืม หนูไม่ต้องวิ่งหาดิ้นรน ขอกินอีกแล้วนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะหาให้หนูกินเอง นะลูกนะทองหยดห้ามแกล้งน้องนะลูก ทองหยดห้ามแกล้งน้องนะขึ้นมาหาแม่มาลูกมา มาอุ้ย เด็กน้อยของแม่ นั่งข้างแม่นะลูกนะ นั่งข้างแม่ นั่งอยู่ข้างแม่นะลูกนะ น่าสงสารจังเลยค่ะ ยิ่งเห็นท่าทางเขากิริยาท่าทางของเขาเห็นหน้าตาของเขายิ่งน่าสงสาร แม่กิ่งรู้สึกสงสารลูกจับใจเลยยิ่งน้องอยู่แบบเรียบร้อย อยู่แบบเรียบร้อยอ้อยส้อยแบบนี้แม่กิ่งก็ยิ่งสงสารน้องค่ะ แม่จะดูแลหนูให้ดีนะลูกนะ นะ ทองอ้นของแม่แม่จะดูแลให้ดีทองจันทร์ทำไมลูก จ้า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  แม่ดูน้องก่อน ทองมณีของเราเล่นหางพี่ทองก้อนดูพี่ทองก้อนสะบัดหางให้น้องเล่น อะไรลูก อ่ะเล่นให้เต็มที่เลย ทองทวีขึ้นมาเล่นด้วยลูกช่วยกันจับหางพี่ทองก้อนให้ได้เร็ว เนี่ยค่ะ พี่ทองหยดของเราน่าจะง่วง ท่านอนน่ารักจริงๆอุ้ยลูกสาวแม่ทำไมมันปุ้ยมุ้ยขนาดนี้ ฮะนอนคิดอะไรอ่ะลูก ทองหยดนอนคิดนอนคิดอะไร ฮะ เนี่ยค่ะ ขนน้องออกแดงๆฝอยๆแล้วก็ แม่กิ่งลูบดูรู้สึกว่าสากมาก สากก้านมากแล้วมือเท้าเขา สีขาวแต่ก็มอมมากค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งเอาไว้ให้น้องอีกสักวันสองวันแม่กิ่งจะเช็ดตัวให้น้องใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าน้องหยอดยาเห็บหมัดมา แม่กิ่งก็เลยยังไม่เช็ดอีกค่ะ เช็ดแต่วันแรกๆ คือดูดูจากลักษณะนี้แล้วแม่กิ่งว่าไม่น่าจะมีคนเลี้ยงค่ะน้องน่าจะเป็นแมวจร เพราะว่าผิวพรรณขนอะไรน้องนี่จะกร้านมาก ขนน้องจะกร้านมากค่ะรูปนี่สากเลย ส่วนกลุ่มนี้ของเรา ตะมุตะมิดูทองหยด นอนเล่นอยู่คนเดียวน่ารักมากมาย สาวแม่โอ้ย มันน่ารักจริงๆเด็กคนนี้ฮะ เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ก็เล่นหางกัน อยู่กับแม่นะลูกนะหนูปลอดภัยแล้วนะลูก หนูปลอดภัยแล้วนะนั่งอยู่ตรงตักแม่ค่ะ มานั่งตักแม่